สวัสดีครับเซลแมนจัดให้นะครับที่บริษัทการขาย MG ช.เอราวัณครับวันนี้ผมอยู่กับ MG แซด เอส รุ่น D ครับผมราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆเลย เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับว่าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างครับผมแล้วแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างคันนี้พร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะครับมาชมกันครับ ด้านหน้านะครับโลโก้ MG ขนาดใหญ่ครับผมออกแบบมาได้สปอร์ตสวยหรูเท่มากๆเลยพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ ไฟนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับพร้อมกับไฟ daytime นะครับมาให้ด้วย ด้านข้างครับ ล้อแม็กอัลลอยขอบสิบหกนะครับพร้อมดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวกระจกกันครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับกระจกมองข้างของเรา เดี๋ยวเป็นมันจะให้ดูรีโมทนะครับ เราสามารถล็อกผ่านรีโมทได้นะครับ แล้วกระจกก็จะพับ ไหมครับ ปลดล็อกครับกระจกก็จะกางออกนะครับ หรือเราจะสัมผัสตรงนี้ก็ได้นะครับตรงประตูครับมือจับจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งนะครับสัมผัสเข้าไปเลย ก็จะล็อกกระจกก็จะพับ ปลดล็อกก็สัมผัสเหมือนเดิมครับสัมผัสไปทีนึงครับก็จะปลดล็อกครับกระจกก็จะกางออกมาดูด้านในกันครับนี่สวยหรูแค่ไหนครับชมเลยครับ ภายในครับผมคุมโทนด้วยสีน้ำตาลดำครับเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสารนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหน้าจอกลางขนาดสิบนิ้วดูเกียร์ครับผมมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮ เบาะหนังนะครับรุ่นนี้ได้เบาะหนังถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ มาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับผม กว้างขวางมากๆครับผมสะดวกสบายนะครับ คันนี้นะครับแถมไปเลยฟิล์มเซรามิกนะครับรับประกันเจ็ดปีครับผม ออกรถที่เราของแถมจัดเต็มแน่นอน มาดูด้านหลังครับผม ไฮไลท์ของเราเลย เนี่ยเซแมนให้ดูนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าครับผมเปิดด้วยเท้าได้นี่ ฝาท้ายไฟฟ้าของเรานะครับตรงนี้จะเปิดได้สาม step นะครับผม step แรกเปิดด้วยเท้า แล้วก็ปิดด้วยเท้า ครับ แล้วมาดู step ที่สองกันครับ เราจะเปิดด้วย รีโมท กดค้างไว้สามวินะครับ เปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะปิดด้วยรีโมทเหมือนเดิมนะครับกดค้างไว้ที่สามวิเหมือนเดิมครับ ปิดเรียบร้อยแล้ว วิธีที่สามครับเนี่ยมาดูกันเลยใกล้ๆเลย แค่เราสัมผัสโลโก้ MG ครับผมสัมผัสไปหนึ่งที่ ปิดนะครับถ้าเราจะปิดด้วยโลโก้ MG เราก็ปิดไม่ถึงนะครับเนี่ยเขาจะปิดตรงนี้ครับเนี่ยมีปุ่มมาให้เรา ครับ สามวิธีครับผมใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆเลยออกรถที่เราแถมไปเลยครับฝาท้ายไฟฟ้ามาดูรอบคันกันบ้างครับ คันนี้นะครับเหลือขั้นตอนเดียวเลย คือล้างแล้วก็ขัดเงาเคลือบสีนะครับ ของเราจะเป็นเคลือบสี สาม เอ็ม นะครับ บอกเลยออกรถที่เราคุ้ม หล่อๆแน่นอน เดี๋ยวเซลแมนขอฝากแคมเปญไว้หน่อยนะครับ โปรโมชั่นของเราตอนนี้นะครับ แถมฟรีเลยครับ ฝาท้ายไฟฟ้า ฟิล์มเซรามิก ขัดเงาเคลือบสี สาม เอ็ม ที่นี่ที่เดียว MG ช.เอราวัณ สนใจนะครับ ทักเข้ามาเลยครับ โปรเดียวกันหมดเลยที่ปรึกษาการขายพร้อมให้คำปรึกษาครับผม ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพครับผมทักเข้ามาเลย หรือจะโทรหาเซลแมนโดยตรงก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม แปด เก้า สี่ แปด ห้า วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ